สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมอาหารนะคะ เป็นเส้นหมี่แต่เราไม่ใส่ซีอิ๊วนะคะ เป็นอาหารควบคุมนะคะ ควบคุมในการกินอาหารนะคะ พอประมาณนะคะ อันนี้ก็เราจะผัดเส้นหมี่นะคะกับนี่นะคะ ผัดแบบจืดๆนะคะ กับไก่นะคะ ก็จะมีนะคะเส้นหมี่นะคะ เดี๋ยวเอาช้อนออกก่อนนะคะ ตั้งข้างนี้ได้แต่เดี๋ยวเราจะบีบน้ำมะนาวไปนะคะ น้ำมะนาวนี่ค่ะ นี่อาหารจานเดียวก็อร่อยได้นะคะ ทั่วท้องเลยจ้ะ นี่เราก็บีบไปนะคะ แล้วแต่ เราจะไม่ใส่ ผงปรุงรสไม่ใส่อะไรแบบจืดๆเราไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะเราก็เป็นซีอิ๊วขาวธรรมดานะคะ มันก็กินได้นะนี่พริกป่นนะคะแล้วก็นี่พริกป่นเผ็ดๆแต่เราไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่เพื่อที่จะให้เราเผ็ดแค่นี้พอแล้วนะคะเราใส่ แค่นี้พอแล้วนะคะ เอามาชิมกันได้เลยนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ นี่น้าส้มก็ มากินได้เลยกินกันได้เลยจ้านี่เส้นหมี่นุ่มๆค่ะ เส้นหมี่นะคะเส้นหมี่ไวๆนะคะแล้วก็เอามาผัดนะคะมาผัดจืดๆนะคะ เดี๋ยว กินกันนี่นะคนที่คนเป็นคนที่มีอายุมากๆนะคะ ต้องควบคุมอาหารนะคะ อย่าแซ่บๆตลอดนะคะแซ่บๆตลอดนะคะ มันก็จะเกิดอาการอ้วนอย่าอ้วนมาก อ้วนมากก็ไม่ดีนะคะ ควบคุมอาหารกินอย่างว่าถ้าเป็นคน มีอายุแล้วนะคะ หรือจะไม่มีอายุนะคะ ก็ขอให้นะ กินอาหารพอประมาณอย่าไปกินแบบว่าโอ้อันนี้อร่อยกินแบบเยอะแยะไปเลยนะคะ ร่างกายบางครั้งเราก็รับอะไรไม่ไหวนะคะ อันนี้เราก็มาชิมกันได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยไหม ค่ะคำก่อนไม่เห็นหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะ เห็นอาหารแล้วกันนะ เห็นผลไม้ อร่อยค่ะใส่ บีบน้ำไก่น้ำมะนาว อันนี้เป็นเนื้อไก่ นี่ค่ะ ก็ใช้ไก่ทำ ใช้ไก่นะคะ เนื้อนุ่มๆอร่อยค่ะ อร่อย แต่ที่ยังไม่ได้คลุกเลยคลุกก่อนนะคะ คลุกก่อนค่ะ คลุกให้มันเข้ากันน่ะ มันจะได้มีรสชาติ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไป ใช้น้ำส้มนะคะ ใช้น้ำมะนาวผลไม้นะคะ ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็บีบเข้าไปอีก คนผัดนี่ผัดอร่อยมากชมคนผัดเลยนะเนี่ย มีพี่เขาเป็นคอยดูแลให้นะคะเขาจะผัดอาหารควบคุมให้กินนะคะ มันขึ้นอยู่คนทำอาหารให้เรานะ เรากินได้เงี้ย นี่นะคะ มากินกันได้เลยนะคะ ไม่ใช่คนป่วยหรือว่าคน ไม่สบายก็กินได้นะคะกินได้หมดนะคะมันเป็นอาหารนะคะ ควบคุมนะคะการกินอาหารนะคะมันกินแบบว่าไม่ให้เรามีรสจัดมากไม่มีอะไรที่แบบทำให้เผ็ดมากให้เรากินข้าวได้ก็กินแบบนี้จืดๆแบบนี้ก็อร่อยนะคะมันอร่อยไปอีกแบบนึงนะ มันอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะมากินกันได้เลยจ้ะ มะม่วงตกตึก ตอนแรกไม่ทราบนะคะว่า นี่ชื่อว่ามะม่วงตกตึก นี่ค่ะ แต่ตอนแรกไม่เคยทราบว่าชื่อมะม่วงนี่คือมะม่วงตกตึกรู้แต่มันมีมะม่วงอกร่อง มะม่วงอกร่อง แล้วก็มะม่วง เขียวเสวยมะม่วงมันแล้วแต่นะคะมะม่วงสามฤดูอะไรเนี่ยแต่มะม่วงตกตึกเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินนะคะเนี่ย ตกตึกแบบนี้เลยนะคะเนี่ยน่ากินนะคะวันนี้เราก็จะควบคุมอาหารด้วยการที่ว่า เราจะเอาค่าฝรั่งก็เป็นวิตามินสูงนะคะ ฝรั่งสัก2ชิ้นนะคะมะม่วงตกตึก3ชิ้นนะคะสาลี่2ชิ้นนะคะที่ควบคุมในร่างกายเรานะคะไม่ให้กินมากไปน้อยไปนะให้กินพอดีพอดีนะคะค่ะให้ระวังความอ้วนนะคะไม่ต้องไปลดไขมันนะคะเราลดอาหารนี่แหละมันก็ลดได้หรือว่ากินอาหารที่พอเหมาะนะคะ นี่นะคะ นี่มาให้ชมเลยนะคะเอากินต่อเดี๋ยวขอชิมฝรั่งก่อนนะ ฝรั่งอร่อยมากอ่ะไปแล้ว อร่อยอร่อยมากินกันได้เลยค่ะ เคี้ยว ถ้ามือสั่นไปอะไรสั่นไปขออภัยนะคะใช้มือ เป็นหน้ากล้องนะคะ คือว่า ร่างกาย เราดีขึ้นสมองเราดีขึ้นมือเราดีขึ้นเราควรพัฒนาสมองของเรานะคะให้สมองของเรามีพัฒนาไม่ ให้มันฝ่อนะคะคนมีอายุแล้วนะคะสมองถ้าเราไม่รู้จักดูอะไรหรือว่าที่ริเริ่มนะคะมันก็จะหายช้านะร่างกายเรารู้จักการที่ว่าทำนู่นทำนี่นะคะเรารู้จักมองหรืออะไรนะคะมันก็จะช่วยให้ร่างกายทุกคนนะคะทุกคนเลยดีขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ กินกันได้เลยจ้ะ นี่นะคะอร่อยไหมถ้า อันนี้เอาหวานมัน หวานแล้วก็อร่อยค่ะ ค่ะ น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาบอกว่าเรากินอะไรบ้างนะคะ แต่ละวันนะคะ เป็นเมนูควบคุมนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจน้าส้มด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปง่ายๆ อยู่ในบริเวณบ้านนี้เองนะคะค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ